ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกร้องเพลงนะคะ The Finger Family นะคะ เดี๋ยวเด็กๆทำท่าประกอบแล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ร้องหรือว่าพูดตามคุณครูไปทีละประโยคก่อนนะคะอ่ายกนิ้วขึ้นมานะคะ อันดับแรกเราจะใช้นิ้วหัวแม่มือนะคะ หรือนิ้วโป้งนั่นเองนะคะ ในการทำท่าทางประกอบเพลงนะคะอ่ะยกนิ้วหัวแม่มือขึ้นมาแล้วพูดตามนะคะ Daddy finger, Daddy finger Daddy finger, Daddy finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do? ต่อไปนะคะ นิ้วชี้ค่ะ Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do? ต่อไปค่ะ นิ้วกลางนะคะ ยกขึ้นมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ ไม่ยกหันกลับหลังนะ พูดตาม Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do? ต่อไปนิ้วนิ้วนางนะคะ นิ้วนางนะคะ นิ้วนางเนาะ ยกขึ้นมาเลยนะคะ พูดตามนะ Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am.
How do you do? นิ้วสุดท้ายนะคะ นิ้วก้อยนะคะ นิ้วก้อยนะคะ ยกขึ้นมาเลย แล้วร้องตามนะคะ Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do? อ่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาร้องเป็นเพลงเลยนะคะ พร้อมๆกันนะคะ และก็ทำท่าประกอบไปด้วยเนาะ หนึ่ง สอง สาม Daddy finger, daddy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Mommy finger, mommy finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? อ่า เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพลงนะคะ The Finger Family นะคะ ให้เด็กๆไปฝึกร้องแล้วก็ฝึกทำท่าประกอบนะคะ ใครทำได้แล้วนะคะ ส่งมาดูด้วยนะคะ